ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะฮะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้ พี่
ฮะ
เขายังไม่ปบเราบอกว่านักดนตรีตบมือให้ท่านแขกผู้มีเกียรติในงานนี้ดีกว่านะ
โอ้นักดนตรีและแดนเซอร์ด้วย
เออ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แลกแลกกันเลยแลกกันเลยเอาขึ้นเหนือสักเพลงแล้วกันนะ
สวัสดีครับผม พี่เทอรี่มาเองเหรอเนี่ย
นวลนางนกกาจ้องเราพี่แอบมองนางสองนางเสื้อทรงทับเอวสั้นเรายืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าทีแล้วพูดจะหูดูดีดีบอกสาวเจ้านี้แม่ที่ลานนาขอถูกขอความคนแยกกันสร้างแล้วฝากไว้เป็นชื่อฝีมือไทยเราทุกสิ่งสวยงามงามแบบชาวเหนืออกนึกจริงๆแล้วก็ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีเอาส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้รอนแล้วกลับไปนอน ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าด้วยครับผมเฮ้ย โอ้โห รุ่นยี่สิบแปดปี
มีกังนำด้วย
กันเลยยัง ถ้ายังก็จงช่วยระยกมือบอกด้วยพอชื่นใจรักรักน้อยใจไหมบอกตาเสียงใหม่และสาวไทยลาน ขอขอตายพูดไม่เอาแล้วเธอจนไม่ต้องแซวว่าที่หัวใจตั้งแต่จนโตมาจนป่านนี้เพิ่งจะพบของดีที่ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีก็ส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้รักแล้วกลับไปนอนฝัน เย้เย้เย้
อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลา อะไรครับ สิบเก้านาฬิกากับสี่สิบสองนาทีนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยี่สิบแปด ปีนาวี สองแปด นะครับ
รักเธออยู่เธอคงรู้ดีก็ส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้รันแล้วกลับไปนอนฝัน